ไม่ใช่ไม่ให้อันนี้ไม่อยากกิน อันนี้ก็ให้เลื่อนป้ามาดูให้ที่หน้าจอด้วย
อืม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 
อันนี้ก็เลื่อนเลื่อนไปว่าอยากให้เฟอร์บี้กินอะไรอย่างเช่นอยากให้กินเชอร์รี่ ก็เลื่อน เฟอร์บี้ก็กินแล้ว อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ก็เลือกหน้า เช่นเอาหน้านี้ก็ปุ๊บให้มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เลื่อนไป มันก็แปลภาษา
อ่ะมันพูดอะไรบ้าง
ก็ให้มันพูด แต่ว่ามันไม่พูดเลย มันจะหลับอย่างเดียวเลย
จะง่วงอะไรนักหนา
พูด แปลภาษาไม่ได้อ่ะตอนนี้มันไม่พูดเจ๊งครับ อันนี้ก็วิธีการเล่นก็ก็ต้องอันนี้ทำให้เป็นบ้า
อืม
ทำให้เป็นบ้า สามารถให้อาหารกินทางปากได้เลย อันนี้ก็ตึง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 นี่แล้วก็อย่างนี้ ดึงหู แล้วก็ดึงหาง แล้วก็ตึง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 แล้วแล้วถ้าจะให้มันนอนก็ต้องเงียบเงียบเงียบ
เงียบแล้วนอน
เงียบเดี๋ยวมันจะหลับเองเดี๋ยวมันก็หลับ
หลับยัง
เดี๋ยวดีกว่า อันนี้ก็ให้มันร้องเพลง เดี๋ยวร้องเพลงอยู่
เฟอร์บี้ขอลมพัดตึ้งสักกรดิ
สกอนคืออะไร
ให้มันร้องลำซิ่งสิลูก
อันนี้ก็เป็นกังนำสไตล์ ก็ ก็คือติต้องทำให้เฟอร์บี้เห็นน้องชอบเล่นหรือเปล่า
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
แสนมันเต้นแล้วอ่ะ
너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워
เฟอร์บี้ร้องมั่วเลยอะ
ชาดาดาดาชาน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 า
เฟอร์บี้
Sleeping
Are you know ลำซิง
sleeping
Okay
sleeping
Okay sleep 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 okay
เรียบเรียบเรียบ
Good night Bye.